ของกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ถือได้ว่ากำลังทำงานอย่างหนักในการที่จะรณรงค์ให้ทุกฝ่ายเห็นความสำคัญถึงปัจจัยภาวะโลกร้อนที่ส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยตรงเลยนะครับแล้วก็ทำให้ภัยธรรมชาติในช่วงระยะหลังๆนั้นมีความรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมล่าสุดก็ได้ออกมารณรงค์ขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนหรือแม้แต่ประชาสังคมครับให้ร่วมกันลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศรวมไปถึงลดการปล่อยคาร์บอนด้วยนะครับโดยตั้งเป้าครับว่าประเทศไทยจะต้องปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าปล่อยก๊าซเรือนกระจกซึ่งสู่ชั้นบรรยากาศให้เห็นผลให้ลดลงมาเหลือสุทธิเป็นศูนย์ภายในไม่เกิน สี่สิบ ปีข้างหน้าไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
อุทกภัยน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากจากฝนตกหนักส่งผลกระทบรุนแรงต่อประชาชนหลายพื้นที่โดยเฉพาะทางภาคเหนือของไทยที่ถูกน้ำหลากเข้าท่วมแล้วหลายรอบและยังทิ้งร่องรอยความเสียหายจากเศษซากดินโคลนที่พัดพามากับน้ำยากจะฟื้นฟูให้กลับมาเหมือนเดิมได้ทั้งหมดล้วนเป็นผลของวิกฤตการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงโลกร้อนหรือโลกเดือด
วันนี้เนี่ยโลกร้อนกลายเป็นโลกเดือด แล้วภัยที่มันคุกคามเข้ามาเนี่ยผมว่ามันใกล้ตัวมากกว่าที่คิด แล้วประชาชนคนไทยและทั่วโลกก็ได้รับผลกระทบจากมันเต็มๆ วันนี้ก็ดูได้จากภาคเหนือนะครับ พายุที่เข้ามาต่อเนื่องกันเนี่ยเกิดน้ำท่วม แล้วก็ดินโคลนถล่มความสร้างความเสียหาย ทรัพย์สินชีวิตพี่น้องประชาชนมากมาย
จากวิกฤตของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงไม่เฉพาะไทยที่ต้องเผชิญกับภัยพิบัติแต่ทั่วโลกก็ได้รับผลกระทบเช่นกันและจริงจังในการถกเถียงหาแนวทางที่จะลดความรุนแรงของโลกเดือดลดอุณหภูมิโลกให้เย็นลงขณะที่ไทยก็ไม่นิ่งนอนใจเตรียมเปิดเวทีประชุม ที แคค สองพันยี่สิบสี่ เพื่อระดมความคิดกำหนดแนวทางให้ภาคส่วนต่างๆมาช่วยกันกู้โลกลดคาร์บอนด้วยการสร้างพลังเปลี่ยนผ่านสานพลังภาคีสู่สังคมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
วันนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่าน จึงเป็นธีมของการจัดประชุมครั้งนี้ว่าการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญจนถึงปี สองพันสามสิบ เนี่ยเราจะช่วยกันในภาพรวมอย่างไร เพราะฉะนั้นก็จะมีบทบาทของภาครัฐ มีบทบาทของภาคธุรกิจหรือภาคเอกชน มีบทบาทของภาคประชาสังคมที่เป็น เอ็น จี โอ มีบทบาทของภาคประชาชนที่เป็นทสม อาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน มี บทบาทภาคส่วนของคนที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่เป็นเยาวชนนะครับที่เขาจะได้อยู่ในโลกใบนี้ไปอีกอีกนานกว่าเราเนี่ยเขาจะมีมุมมองแล้วก็มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านนะครับไปสู่เศรษฐกิจและสังคมคาร์บอนต่ำได้อย่างไรในการประชุมครั้งนี้นะครับ
ปัญหาอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้น หนึ่ง องศา หรือในอนาคตมีการคาดการณ์ว่าอาจเพิ่มสูงไปถึง สาม องศา หากยังไม่เร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงลดโลกร้อนลงได้ ภัยพิบัติจากธรรมชาติจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมไทย จึงต้องหารือแนวทางแก้ปัญหาในมิติต่างๆ เช่นจะทำอย่างไรให้ภาคธุรกิจลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง รวมถึงติดตามเรื่องของพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศพร้อมรวบรวมข้อมูลต่างๆไปเสนอพูดคุยในเวทีโลก คือการประชุมว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของสหประชาชาติปี สองพันยี่สิบสี่ หรือ คอป ยี่สิบเก้า ที่จะจัดขึ้นในบากูประเทศอาเซอร์ไบจานเดือนพฤศจิกายนนี้
แต่ transition ที่เราอยากเห็นคือ transition ที่สร้างประโยชน์ให้กับทุกภาคส่วน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมธุรกิจเนี่ยเราก็ได้ให้โจทย์ไปว่าธุรกิจที่ท่านจะเปลี่ยนผ่านเนี่ยไปสู่ความยั่งยืนหรือเป็นธุรกิจ low carbon คาร์บอนต่ำเนี่ยมันจะยึดโยงกับพี่น้องประชาชนได้อย่างไร ท่านจะไปช่วยให้กับ ในเขาเรียกห่วงโซ่นะครับอุปทานในการผลิตของท่านเนี่ยเปลี่ยนผ่านได้อย่างไร แล้วผลิตภัณฑ์สินค้าหรือธุรกิจที่ท่านออกมาเนี่ยมันสร้างประโยชน์กับพี่น้องประชาชนได้อย่างไร นี่เป็นธีมที่เราก็อยากให้ภาคธุรกิจได้พูดนะครับ
การเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาลดโลกร้อนของประเทศไทย นอกจากเตรียมประชุมหารือกำหนดแนวทางกับภาคส่วนต่างๆแล้ว ที่ผ่านมาไทยยังได้ประกาศความมุ่งมั่น ที่จะมุ่งสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันห้าสิบ และบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี สองพันหกสิบห้า ด้วย ณัฐนันทินีบุญอินทร์ ทีมข่าวสังคม TNN ช่อง สิบหก รายงาน
คุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกากันต่อนะ